สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณบอยนี่คืออ่านี่รายการ <laughs> รายการเลย Artist ArtTalk ครับ วันนี้เราจะมาคุยกับคุณบอย
ครับ
คุณบอยชื่อจริงนามสกุลยังไงนะครับ
ชื่อวรัญญูอันประเสริฐนะครับ
ครับ คือเมื่อกี้ผมได้คุยกับข้างล่างแล้วว่าเขาเขาคุยกับคุณบอยว่า คุณบอยเป็นอ่านักแสดงละครใบ้ด้วยเหรอครับหรือว่าเป็น
อ๋อไม่ใช่ครับเป็น นักแสดงตัวตลกหรือเขาเรียกว่าคราวอะฮะที่ใส่จมูกแดงนะฮะ
ตัวตลก อ่า แล้วนั่นนะฮะ
ครับครับ
โอ้อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยค่อยถามเพิ่มแล้วกัน
ที่คนส่วนใหญ่ก็เรียกโบโซโบโซแต่จริงๆก็ต้องเรียกว่าคราว
อ่า อันนี้การ
โบโซโบโซนี่ก็เป็นเป็นชื่อคน
อ๋อเป็นผู้แสดงนั้นเหรอครับ
ใช่เป็นผู้แสดงคนนั้นโบโซแต่คนมันติดปาก
อ๋อ อืม
แต่จริงๆถ้าเห็นพวกตัวตลกอะไรพวกเนี้ย
งั้น ครับ
เราต้องเรียกเขาว่าคราว
ข่าว
คราวแค่ที่แปลว่าตัวตลก
ตัวตลกอืมอ่าตอนนี้คือคุณบอยเป็นอ่า artist ในในงานแสดงอ่า NINETEEN Again ใช่ไหมครับ
นะครับ
ที่ร่วมกับพี่สมพงษ์กวีดวย
ครั้บ
แล้วก็มี
พี่บินหลาใช่ด้วย
พี่บินหลาเป็น เป็น artist รับเชิญใช่ไหมฮะอ่างั้นเดี๋ยวผมอ่าด้วยความที่ไม่รู้อะไรของผมเลยนะฮะเออนี่คืออ่าอยากทราบว่าความเป็นมาเป็นไปเนี่ยคืออย่างที่ที่มาแสดงงานศิลปะเป็นลักษณะ
ครับ
abstract
ครับ
แล้วในงานครั้งนี้ที่ผมเห็นจะเป็นลักษณะของ อ่าแค่ two-tone เป็นเป็น monotone ที่เป็นขาวดำพอใช่ไหมครับงั้นอ่ะอยากขอทราบความเป็นไปเป็นไปคุณบอยคือเรียนศิลปะโดยตรงมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นอ่าด้านไหนมาก่อน
ฮะ อืมไม่ได้เรียนศิลปะโดยตรงนะฮะแต่ว่ารักชอบในงานศิลปะมาตั้งนานแล้ว
อืมแต่เด็กเลยไหมฮะหรือว่าเพิ่งมาก็แบบเรียนขึ้นมหาลัยเลยเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาค้นเจอตัวตนอะไรเงี้ย
อ่า น่าจะช่วงเรียนนะครับ
ครับ
ช่วงเรียนนะชอบแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนเพราะว่าคิดว่าตัวเองอ่ะวาดรูปไม่ได้เพราะว่าเคยแบบมีเพื่อนเนี่ยไปสอบไปสอบเรียนเอ่อไปสอบไปสอบเข้าโรงเรียนวาดวาด
อ๋อ อ่าสาย
โรงเรียนที่สอนศิลปะเขาบอกว่ามันต้องวาดดอองดออิ่ง
อ่าครับ อืม
เราลองวาดดูแล้วเราไม่เหมือนเลย ก็เลย
อืม
เลย
ตอนตอนนั้นคือตัดสินด้วยตัวเอง
ครับครับใช่ใช่ใช่
ว่าว่าเราไม่น่าจะเหมาะทางนี้ก็เลยไปในเรียนในสายสายทางอื่นไปมาใช่ไหมครับอ๋อแล้วเอางี้ละแล้วจนตอนไหนครับที่จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากแสดงออกด้านศิลปะหรือว่ามันเป็นจุดพลิกไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราสามารถทำงานได้นะด้านศิลปะได้
อ่าใช่ อืม ช่วงนั้นจริงๆทำงานด้านศิลปะที่วาดรูปจริงๆจังเมื่อสองปีที่แล้วปีสอง
อ๋อ
สองศูนย์หนึ่งเก้านี่เอง
อ๋อที่เพิ่งผ่านมานี่เองเหรอ
สามสอง เออใช่ใช่
อ๋อยังไงอยากอยากทราบเลย
เริ่มจาก เริ่มจากช่วยลูกทำงานทำงานส่งคุณครูอะไรเงี้ย
ครับครับ
วาดรูปส่งก็ช่วยลูกระบายสีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ๊ะสนุกดีนะ
ครับ ครับ
ก็เลยทำนั้นมากกว่า
อืมอ๋อก็เลยพอระหว่างนี้ก็เลยสามเอ๊ะก็เลยว่าเอ๊ะมันก็หรือหรือว่าไงมันเอ้ยมันสนุกแล้วก็เฮ้ยเราสามารถถ่ายทอดความรู้สึกแบบนี้ได้เพราะว่าอุ้ยระวังลูกคือลักษณะงานเป็น abstract ประมาณอะไร
เอามาเอามาครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราซื้อ ระวังแล้วกันเออ อ่า แต่เป็นแบบนี้ถูกคืออ่านั่นคือเป็นจุดจุดเริ่มซึ่งมันไม่ได้กี่ปีมาเองใช่ไหมที่แบบ
ใช่ครับ
เริ่มมีแล้วแล้ว ทำไมถึงเป็น abstract หรือไงหรือทำไมถึงมาสายสายหลังมาที่ทางนี้
อ๋อ
มีมีมีใครหรือมีจุดไหนที่ดึงดึงดูดให้คุณบอยทำ
อืมอืมอืมอ่ามีมีมีครับจริงๆ abstract อาจจะซ่อนอยู่ในตัวผมตั้งนานแล้วแต่ผมไม่รู้
อืม ครับ
ตอนที่เริ่มช่วยลูกวาดอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มเริ่มหัดมาลองวาดดูเองบ้างเนี่ยก็เลยวาดวาดแล้วบังเอิญมาเจองานของพี่สมพงษ์กวีนี่แหละ
อ่า
วาด abstract ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาเฮ้ยเราลองทำซิก็เลยได้รูปหนึ่งพอได้พอได้รูปหนึ่งปุ๊บเอ้ย เฮ้ยมันดีนะเออ
อ่า
เราก็เลย ได้ตรงนั้นมา
อืม
ก็เลยวาด abstract มาเลย
อืม อ่า คือตอนนี้ พอได้คุยกันบ่อยคุณบอยคืออีกรูปแบบหนึ่งที่ผมเพิ่งได้เพิ่งได้คุยด้วยคือคือผมมีโอกาสได้คุยแล้วผมมา เรียนมาแล้วก็จะมีเพื่อนที่ทำงานด้านนี้อยู่บ้างแต่ว่าหลายๆคนจะเกิดจากการไม่อย่างเจอหลายคนนะที่ไม่ได้เป็นสายตรงที่เรียนศิลปะหรอกเพียงแต่ว่าเขาเขาเหมือนแบบมาเจอมาเจอทิศทางมาเป็น
ฮะ
inspire ว่าตัวเองอยากจะวาดวาดมากขึ้นแต่คุณของคุณบอยเนี่ย
อืม
เพิ่งได้มา มาเจอณเวลาที่แบบ มีมีความพร้อมในการสร้างครอบครัวแล้วทุกอย่างอยู่แล้วมันเป็นแบบจุดที่เหมือนจริงๆเป็นจุดพีคของคนในระดับหนึ่งแล้วนะฮะแต่มาเจอในการสร้างสรรค์งานด้านศิลปะมาในตอนนี้แล้วเป็น abstract ด้วยเอานี่ฮะโดยหลักๆแล้วอ่ะ ผม งานงานของคุณบอยอ่ะ ไอ้ผมถามก่อนเดี๋ยวก็แยกแย่งกันนะอ่าทำไมคุณบอยถึงใช้ การทำงานแบบแต่ผมเห็นแบบมีสีอยู่นะแต่โดยหลักๆแล้วผมจะเห็นเป็นงานเส้นนี้จะเป็น
ครับครับ
monotone
อ่าใช่ครับ
เป็นขาวดำเพราะว่าเพราะอะไรฮะ
เซตเนี้ยอ่าอ่าเพิ่งเพิ่งมาเซตเนี้ยครับที่มาทำเป็นแนวแนวเนี้ยฮะ
ครับ
สี two-tone อะไรอย่างเงี้ยขาวดำอะไรเงี้ย
ครับ
ปกติเนี่ยผมก็จะวาดเป็นสี สีอย่างที่เห็นนะครับ
อืม ในกระเป๋านั่นใช่ไหมอืม
บนกระเป๋าอะไรเงี้ยเป็นสีมากๆเลยตอนที่ช่วงปีหนึ่งเก้าอ่ะ สองศูนย์หนึ่งเก้านะฮะ
ครับ
ก็วาดเป็นสีสันเนี่ยแหละระบายสีปาดป้ายก็เป็นสีสันจนมันก็มาทำงานมาเรื่อยๆหลายๆชุดเนี่ย
อืม อ่าฮะ
จนมาถึงชุดเนี่ยเร็วๆเนี้ยปีเนี้ย
อ่าครับ
ก็เลยทำเป็นขาวดำ
อืมอ๋อเป็นเซตซีรีส์นี้นะที่ที่เป็นขาวดำ
เออ ใช่ใช่ใช่เพิ่งปีนี้
อ๋อนะ ณเวลาที่เริ่มต้นตอนที่แบบ
อาจปีหนึ่งเก้าปีสองศูนย์เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยมันมันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ
อ่า
อย่างปีหนึ่งปีหนึ่งเก้าในที่ทำก็เป็นสีสันอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ปาดป้ายระบายสีทับถมอะไรเงี้ยฮะให้ให้ให้มันเป็นสีสันพอถัดมาก็มันมันก็เริ่มจะเป็นเส้นลองใช้ชอล์กมั่งอะไรมั่งละ
อืม อ่า
จนมาเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยล่าสุดนะฮะ
ครับ ในสิ้นล่าสุดงั้นเดี๋ยวผมขอกลับไปณเวลาเริ่มต้นหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าการที่อยู่ๆเราเราคนเราจะมาพลิกเข้าจังหวะในการที่จะแสดงงานไอ้ทำงานศิลปะเนี่ยอาจจะอย่างคุณบอกว่าเฮ้ยตอนที่ช่วยลูกแล้วมันเหมือนแบบคลิกตัวเอง
อ่า
ว่าเอ้ย ในบางจุดนี่เราสามารถสื่อสารได้ออกได้ แล้วการถ่ายทอดในในช่วงแรกอ่ะก็เป็นสีสันอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็
ฮะ ใช่
เออนั่นแหละ
ช่วงจุดพลิกก็คืออืมอ่าเริ่มจากที่ที่บอกฮะช่วยลูกระบายสีช่วยลูกทำงานพอตอนหลังก็เอ้ยได้จังหวะคุณแม่ของลูกอ่ะแฟนผมอ่ะเขาเรียนศิลปะด้วย
ครับครับ อืม อืมอืม
อ่าเขาเรียนจบมาเพาะช่างจิตรกรรมเหมือนกัน
ครับ
เขาก็สอนลูกระบายสีมันก็เลยได้คุกคีและหนึ่งอ่ะสมัยก่อนผมสนใจในทางด้านศิลปะนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
ชอบไปดูงานตามแกลเลอรี่ต่างๆ
แต่เรายังไม่มีทางแส
อ่าเรา
แสดงออก
เราเราไม่รู้ว่าเราจะมาทำตรงจุดนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอ๋อเท่ากับว่าที่ผ่านมามันจริงๆมันมันคลุกรุ่นอยู่เราเราได้เสพบ้างได้เจอบ้างกระทั่งแฟนที่เรียนด้านศิลปะมันอาจจะทำให้เราแบบได้ซึมซาบมาบ้าง
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ได้ซึมซับมาตั้งนานแล้วครับแล้ว
อืม
จนเนี่ยมาช่วยลูกทำงงทำงานแล้วก็ลองวาดซื้อเฟรมมาวาดเป็นของตัวเองละคราวเนี้ยแต่ก็วาดแบบว่าวาดรูปเหมือนอะว่าพยายามจะวาดให้เหมือนอะ
อ่ะอ่ะ อืมอืม
วาดเป็นรูปทรงต่างๆแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ชอบนะเพราะว่ามันมันไม่ใช่ทางเราจนมาเจอแอบสแตก
ขอบนิดนึงก่อนณเวลาที่บอกว่าไม่ชอบข้อหนึ่งคือเขาไม่ชอบนี่คือแบบมัน
เพราะเพราะเพราะ
มันคืออะไรอ่า
เพราะเราเราวาดรูปไม่เป็นอะ
อ่า
วาดรูปคนสัตว์สิ่งของ
อ่ะครับ
มันวาดไม่เหมือนอย่างที่เรา
ที่เราอยากจะถ่ายทอดเราเห็น
เรา เราอยากจะถ่ายทอดเหมือนกับคนอื่นๆที่วาดรูปสวยเออเป็นสวยงามคนเป็นคนช้างเป็นช้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับอืม
ซะมากกว่าตอนตอนตอนนั้นนะเพราะว่ายัง
ในในในณเวลาแรกอืม
ใช่
อืมตอนนี้ก็ก็เลยอ่าปรับปรับอ่าปรับมุมมองและการทำทำงานสื่อสารงานให้ของเราออกมาง่ายขึ้น
ไม่ไม่ ตอนนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจจะปรับเปิบอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าได้ได้ได้ดูงานบ่อยๆวันหนึ่งก็ได้มาดูงานของพี่สมพงษ์ทวี
ฮะ อืม ครับผม
เป็นงานแอบสแตรกและคืนหนึ่งมันเกิดแบบอะภาพอะภาพหนึ่งอะมันเสียผมก็เลยลงสีทับถมไปเฮ้ยมันเกิดแบบมิติขึ้นมาปะทะอารมณ์เราอะเฮ้ยแม่งเป็นแอบสแตรกได้นี่
อ่า อ่าอ่าฮะ
เฮ้ยมันเกิดขึ้นอะตั้งแต่นั้นมาก็เลย
อืม
ลองทำงานแอบสแตรกขึ้นมา
อืมอืมอันนี้เราที่อยากถามนะครับอืม
และ และพอหลังจากนั้นก็เริ่มทำมาหนึ่งหนึ่งรูปสองรูปสามรูปตอนนั้นก็ Facebook เริ่มมีแล้ว
ครับ
เราก็อัพโหลดลงแล้ววันหนึ่งพี่สมพงษ์ทวีเข้ามาบอกว่าเอ้ยคุณอย่าหยุดวาดนะ ตรงนั้นตรงจุดแค่คำนี้คำเดียวคุณอย่าหยุดวาดนะ
ขนลุกเลยครับ
เออวันนั้นอ่ะอย่าหยุดวาดตั้งแต่นั้นมาวาดทุกวันเลย
อ่าอ่าอ่า
ทำทุกวันเลย abstract ทำทุกวันทำทุกวันเรียนรู้ไปเรื่อยทุกวัน
อืม นั้นอยากขอทราบนิดหนึ่งนะเวลาที่เราเริ่มอ่ะเรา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 ไล่ลำดับใจไอ้เรื่องไอ้เรื่องของใครสักคนหนึ่งมาพูดให้เรารู้สึกได้ว่ามันเราไปทางนี้ได้นะทำด้านนี้ต่อไปนะ
อ่าใช่
มันมันมันเป็น
มันเหมือนแบบว่าเขาชี้ทางให้เราว่าเอ้ยคุณมาทำทางนี้ได้นะ
เพราะตอนแรกเราอาจจะมืดนะฮะตอน
และและ และจังหวะ
อืมอืม
จังหวะเราวาดคนสัตว์สิ่งของ ไม่เป็นไม่สวยแต่เราวาดตรงเนี้ยมันปะทะ อารมณ์
อืม
ของพี่สมพงษ์ทวีที่เป็นศิลปินได้นะ
อืม อืม
มันทำให้เรามีกำลังใจมีความแบบมุ่งมั่น
อืม
เออมันก็เอ้ยเราน่าจะ ทำตรงนี้ก็เลยทำต่อไป
อ๋อฮะคืออ่าเอ้ยเมื่อกี้ผมจะถามว่าอะไรวะผมจะบอกว่าถามว่าอ่าณเวลาที่เราเหมือนแบบได้กำลังใจได้ inspire มาแล้วเนี่ยอ่า อ่าในการไม่ว่าทำงานอ่าภาพ realistic semi-real surreal impression อะไรก็ได้ทุกอย่างมันจะมี subject ในการที่เราจะถ่ายทอดในณเวลานั้นณเวลาที่แบบเหมือนแบบเริ่มต้นที่จะสร้างงานขึ้นมาตัวเองตอนนั้นอะ subject ในหัวจะจะอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวอะไรอะตอนแรกๆไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ
อืม
มีแต่ว่า มองว่าเอ๊ะภาพเนี้ย จะทำเป็นงาน abstract ได้ไงเราเข้าใจว่าภาพอย่างเนี้ยเขาเรียกว่างาน abstract นะ
ครับ
เราจะทำมันได้ยังไงให้มันออกมาเป็นรูปอย่างนี้
อ่า
อ่าให้มันออกมาเป็นรูปรูปรูปทรงที่ไม่เป็นรูปทรงอย่างนี้
ครับ
ใช้สีอย่างนี้ทำอย่างนี้มันเราเราจะทำออกทำทำออกมาได้ไง เราโดยยัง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 ไม่ได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการความรู้สึก อะไรอย่างต่างๆ
อืมไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นเรื่องแปลกเรื่องนึงนะอ่า
แต่ว่าแต่ว่าผมผมกลับมาเนี่ยมาย้อนคิดถึงตัวเองว่าเอ้ย สุดท้ายเนี่ย ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กมาแล้วผมชอบผมชอบดู
ครับ
ผนังเก่าๆชอบดูดินแตกๆชอบเห็นแบบ
ครับ
อะไรที่ผุพังเนี่ยผมดูมันเป็นสิ่งที่แบบสวยงามสวยงามในแบบผมนะ
ครับครับ
ดูแล้วมันมีเสน่ห์
ครับ
มันมีเรื่องราว ที่มันผ่านกาลเวลาที่จากรูปทรงไม่เป็นรูปทรงและกำลังผุพัง หนาฝาผนังร่อนสีอะไรเนี่ยเออผมผมรู้สึกอย่างนั้นแหละและมันบ่งบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านมา ผมว่าตรงจุดนั้นอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันคลิกกับไอ้ภาพ abstract โดยไม่รู้ตัว
นั่นเข้าใจละเขา คืออ่าสิ่งที่ตอนแรกอ่า พี่บอยนะครับพูดว่าจริงๆอ่ะณตอนแรกอ่ะตอนตอนนำเสนอไม่ได้มีภาพลักษณ์อะไร ออกมาที่จะนำเสนอในในโมหรอกแต่ว่า อ่าที่ผมพอเข้าใจจากการเมื่อกี้คือก็บอกว่า inner มันคือประสบการณ์เดิมๆที่ที่ที่ปล่อยสะสมมาตลอดแล้วเป็นคนชอบลักษณะของ
อ่าฮะ
texture
อ่า
ความต่างๆ texture ต่างๆอ่ะจริงๆแล้วถ้าเรา close up อ่ะมันเป็น abstract โดยธรรมชาติเลยครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่านั่นแหละมันคือ inner ของพี่ท่านอ่ะพี่อ่ะอาจจะไม่ได้บอกหรอกครับว่าภาพนี้จะต้องออกไปเป็นอะไรเป็นอะไรแต่ว่าภายในด้านหลังที่มันสั่งสมมาและความชอบของพี่ส่วนตัวมันก็เลยแสดงออกมาเป็นรูปรูปแบบนั้น
อ่าใช่ครับ
อันนี้นี่คือความของที่ผมนั่งตีนะ
ใช่ใช่ถูกถูก
อืมซึ่งแบบ
คืออย่าลืมว่าไอ้
อ่า
สิ่งที่ผุก่อนที่ผมมองเนี่ย
ครับ
พอเรามานั่งคิดคิดเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันมันเป็นปรัชญานะ
อืม
มันเป็นความสิ่งที่มันเป็นไปอ่ะ
อืม
จากที่มันเคยแบบสวยงามผนังที่สวยงามลองคิดดูวันโดนฝนโดนแดดโดนอะไรมันผุก่อนเนี่ย
อ่าฮะ ครับ ครับ
มันก็บอกเล่าเรื่องราวในตัวมันอันนี้คืองานแอบสแตรก
อืม
ซึ่งเป็นงานงานนามธรรม
อ่าฮะ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะมองฝาผนังมองผนังอันนี้มองปูนที่แตกมองอะไรสิ่งที่ร้าวขึ้นมาเนี่ยอาจจะได้อาจจะได้ความรู้สึกไม่เหมือนกัน
อ่าครับครับ
แต่เมื่อเวลาพอเราได้ทำงานสีหรือทำงานเนี่ยเช่นเดียวกันมันออกมาจากการถ่ายทอดอารมณ์เรา
ครับ
การใช้สีการใช้อะไรออกมา
อืมนั่นแหละผมว่าถ้าที่เพราะเพราะผมต้องถามเพราะว่าจริงๆแล้วในในการสื่อสารด้านงานศิลปะพวกเนี้ยมันออกมาจริงๆไม่ว่า abstract หรือว่าเป็น realistic อะไรก็แล้วแต่มันจะมันจะมี shape มันมีฟอร์มอยู่แล้วเนี่ยแล้วเอาเฉพาะงาน set series เนี่ยมันของคุณบอยมันจะมีเขาเรียกว่าอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบมันจะมี space อ่ะมันจะมี space แล้วก็มี subject ของมันเป็นหลักมีการจัดวางในในในพื้นที่ที่ไม่ซ้ำกันคือผมแปลกใจณเวลาที่คุณบอยพูดว่าคุณบอยเพิ่งเริ่มนั่นอ่ะผมรู้แล้วว่าจริงๆอ่ะการว่าเพิ่งเริ่มอ่ะมันคือการเพิ่งเริ่มที่จะมาเอาเอาประสบการณ์ลงในในในเฟรมแต่จริงๆแล้วประสบการณ์หรือว่าความเป็นศิลปะของคุณบอยมันมันมีมานานแล้วนะ
จริงๆต้องพูดนะครับ ผมเรียนรู้จากประสบการณ์
อ่าฮะ
ผมเรียนรู้จากประสบการณ์อ่าผมเรียนรู้จากผมเรียนรู้ผมเรียนรู้แล้วก็ทำมันลงไปในเฟรม
ครับ
แล้วผมถึงจะได้ประสบการณ์จากในเฟรมเฟรมนั้นครับ
อ่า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 ครับครับครับ
อย่างนั้นครับ
อืมอ่าครับจริงเพราะจริงแล้วมันคือประสบการณ์แล้วถ่ายทอดแล้วก็ตีกลับมาให้เราด้วย
เพราะว่าผมผม ใช่ใช่เพราะผมผมผมเพิ่งเริ่มต้น
อืม
ผมถึผมต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ผมทำและได้ประสบการณ์ตรงนั้นที่เกิดขึ้นมาแล้วเพื่อมาตีกลับมาเพื่อสะท้อนในตัวผม
อืม ครับ อืม
ในงานชิ้นต่อไป
อืม
บางศิลปินบางศิลปินศิลปินบางคนเนี่ยทำงานเขาอาจจะ
อ๋อครับ
อ่ามีมีแนวคิดอยู่แล้วว่าจะนำเสนออะไรแล้วก็ออกมาเป็นงาน
อือฮึ ครับ
ขึ้นมาโดยใช้ประสบการณ์ทุกอย่างเป็นเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ออกมาเป็นงานรูปหนึ่งรูปแต่ในงาน
ครับ
abstract ของผมเนี่ยมันก็เหมือนธรรมชาติที่มันเกิดจากคนคนหนึ่งซึ่งเรียนรู้กับมันไปอย่างธรรมชาติ
อืม
ไปด้วยกัน
อ๋อนั่นหมายว่าในณช่วงเวลานั้นของการทำงานชิ้นนั้นมันก็คือ inner ของของคุณบอยที่รู้สึกตอนนั้นแล้วแสดงออกในงาน
ใช่ มันเหมือนการบันทึกในแต่ละครั้ง
อ่าอ่าอ่าโอเค
สังเกตว่างานผมแต่ละใบเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ค่อยรู้สึกภาพมันเหมือนต่อเนื่อง จะเป็นเอกลักษณ์เป็นภาพมันของมันจะเป็นเฉพาะตัวแต่ละใบแต่ละใบจะเป็นเฉพาะตัวมัน
อือฮึ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเป็นเนื้อเดียวกัน ภาพมันไม่ได้แบบว่าต่อเนื่องกัน อาจจะสีอันนี้อันนี้โอเค
อืม
มันต่อมันเป็นแค่สี two-tone แต่มองเนื้องานแล้วเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป
อืมฮะ
ให้อารมณ์ความรู้สึกแตกต่างแต่ละวันเนี่ยที่ผมทำเนี่ยแต่ละวันมันก็จะให้ความรู้สึกไม่เหมือนกัน ผมไม่ได้ตั้งขึ้นมาว่าวันนี้จะเออวาดเซตนี้วาดสิบใบแล้วก็มี concept นี้หนึ่ง concept เปล่าผมแค่บันทึกความรู้สึกของผมในแต่ละวันที่ทำงานออกมาเท่านั้นเอง
โอ้โหเจ๋งเลยเมื่อกี้ผมคุยกับพี่สมพงษ์ได้เรียนรู้นะเวลาที่ตอนเราตอนคุยกับแกมากแล้วแต่ว่าของแกอะแทบจะไม่เอาคำหรือกรอบอะไรมาบังคับแกนะเวลาแกสร้างสรรค์งานเลยอะแกเหมือนแบบหน้าอยู่หน้าเฟรมมันคือการ perform และการแสดงออกณเวลานั้น
อืม
เมื่อกี้ได้คุยกับคุณบอยก็เป็นลักษณะเหมือนที่ว่าเช่นเดียวกันมันเป็นการบันทึกการบอกเล่าณเวลาณเวลาขณะจิตนั้นที่จะต้องการสื่อในในผลงานไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมคือคืออันนี้ที่ผมนับถือใจเลยคือความกล้าที่จะสดับทำงานด้วยนะมันเป็นเป็นเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่หลายๆหลายๆคนเนี่ยที่เป็นศิลปิน
<laughs> แต่เราก็ไม่รู้ว่างาน
อ่าฮะ
abstract เนี่ยมันคนมันจะยอมรับหรือไม่ยอมรับใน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 คนดูทั่วๆไปส่วนมากเนี่ยเขาก็จะดูงาน abstract เป็นเรื่องของการดูยากอะไรเงี้ยดูไม่เข้าใจ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเขาไปติดกรอบว่าจะต้องมองให้เหมือน
อ่าเหมือนรู้ใช่ว่าเป็นอะไรใช่ไหมฮะ
อ่าว่าต้องมองเขาต้องมองให้เหมือนเขาไม่ได้แบบว่ามองงาน abstract คืองานงานหนึ่ง
อืมอืมอืมแต่แต่เออเนี่ยอย่างอย่างอย่างผมอะงาน abstract อะครับมันมันเป็นการสื่อสารของผู้ผลิตงานศิลปินที่ถ่ายทอดไปในงานแต่เขาไม่ได้บอกอะไรไปทั้งหมดในงานแต่ว่าเขาให้หน้าที่ของเนี่ยฮะที่บอกว่าหน้าที่ของผู้เสพงานอะไปแตะกับงานนั้นด้วยแล้วมันประสบการณ์ซ่อมกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับมันต้องเกิดความสัมพันธภาพกันและก็ไม่จำเป็นว่าไม่จำเป็นว่าคุณต้องคิดเหมือนกันเพียงแต่ว่า
อืม
แต่อย่างน้อยน้อยเนี่ยคุณได้อิสระทางความคิด
อืม
อิสระทางจินตนาการ ให้คุณจินตนาการไป ให้คุณคิดไป
อืม
คุณจะชอบไม่ชอบ คุณก็คิดไปได้ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าคุณดูเมฆก็เป็นเมฆ
อืม
แต่เมฆ คุณดูเมฆก็เป็นเมฆ แต่เปล่า แต่คุณกำลังดูเมฆเนี่ย เอ๊ะ มันเป็นอย่างงู้น เอ๊ะ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนั้นได้
อืม
อันนั้นคุณคืออิสระทางความคิด
อืมที่ประสบการณ์อืมอ่างั้นเดี๋ยว
อยู่ที่ประสบการณ์ของเราว่าเราอะจะเชื่อมโยงกับภาพ ภาพหนึ่งภาพใดเนี่ย ให้เรารู้สึกยังไง
อันนี้คือปัจจัยหลักที่ผมอ่ะผมก็มีโอกาสได้ไปหอศิลป์แล้วเจอกับอ่าคนที่เขาเสพงานด้านนู้นเอ้าไม่ใช่เสพงานเป็นเหมือนคนที่มาดูงานแล้วก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เรียนศิลปะมาหรอกแล้วหรือวันนี้เขาบอกเอ๊ะทำไมงานบางงานมันมันไม่เข้าใจเลยครับอะไรเขาอันนี้เขาเดินมาถามผมเลยเนาะ
ฮะ
แล้วก็แต่แล้วผมเลยถามว่าไม่เข้าใจไม่เห็นเป็นไรเลยครับไม่ต้องเข้าใจหรอกแต่ว่ารู้สึกยังไง
อืม
ผมเลยถามเขาไปนะถ้าพี่รู้สึกยังไงกับงานสวยชอบหม่นเศร้าแบบนั้นอ่ะมันสำเร็จผลของงานอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ผมผมอยากถามด้วยความรู้ของอยากรู้ของผมเองด้วยณเวลาของของการที่อ่าไอผมยังไม่ได้อ่านเลยว่าแต่ละชิ้นงานเป็นยังไงแต่ว่าในในทุกชิ้นงานเนี่ยคุณบอยทำเซตเนี้ยทำเซตที่เรามาแสดงงานในในทีในเกมเนี้ยอ่าคุณบอยได้ตั้งมันมี concept ในงานในเซตนี้ไหมครับ
ไม่มีอะครับ หมายถึงว่าผมพี่สมพงษ์พี่บิลามารวมตัวกันมาจัดงาน
อืม
งานหนึ่งขึ้นมาเท่านั้นเอง
อืม
ส่วนใครจะเอางานอะไรมาก็แล้วแต่
อ๋อ
ส่วนผมสำหรับส่วนงานขาวดำของผมเนี่ยทูโทนเนี่ย
ในเซตนี้
เซตนี้ก็คือการต่อเนื่องจากภาพที่มีสีสันที่ผมวาดมาแล้ว เยอะแยะหมดเลย
อืม
ผมก็ลองคิดดูว่า ผมก็เกิดความคิดว่า เอ๊ะ ผมอยากจะหาอะไรที่มันดูแบบเรียบง่ายมากขึ้น ลองลอง
อืม
ลองไม่ใช้สีสันซิ ผมจะงานผมอะมันจะออกมายังไง มันจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกผมได้ไหม และผลงานมันจะออกมาเป็นอย่างไร
อืม
มันก็เป็นอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยครับ
อืมเป็นอ่างั้นเดี๋ยวผมถามลึกๆหน่อยคือว่าณเวลาทำงานเซตเนี้ยรู้สึกยังไงครับแต่ไหมคือผมมาถามเพราะว่าบางที
เออ
abstract อะเขาจะใช้ความรู้สึกมากกว่าคนที่เขียนแบบ realist
รู้ รู้สึกถึงความเรียบง่าย แต่ก็ไม่เรียบ แต่ก็เรียบง่าย แต่ก็ลำบากอยู่นะ ความเรียบง่ายแต่ก็ต้องมีความลำบากในการทำงานที่ต้องการ การที่จะให้มันออกมาที่ไม่ได้เป็นแค่เหมือนหนังขาวดำอะ แต่มันก็ต้องมีเนื้อหาที่อยู่ในนั้นด้วย
อืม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 อ่ะ
โดยใช้แค่โดยจำกัดสีของมันเนี่ย
ใช่
ก็ ก็ ก็ลำบากอยู่
เพราะยิ่งมันมัน simple มากเท่าไหร่มันยิ่ง
ใช่
ยิ่งยากในการนั้นเรา
ใช่ฮะ
อืมอืม
มันทำให้ มันทำให้ค้นพบว่า การทำงาน การทำงานแต่ละชิ้นเนี่ย มันก็มีความแตกต่าง ออกไปเหมือนกัน
อืม แต่เดี๋ยวเนี้ยเราเดี๋ยวพอ insert เราจะเห็นว่าที่เป็นเซตกระเป๋าวันเนี้ยมันคือส่วนหนึ่งของงานที่เคยทำมาใช่ไหม
อ่าใช่ครับเป็นงานเป็นงานก่อนหน้านี้
ครับผม อืม
งานกระเป๋านี่ก็กระเป๋าที่สีสันก็ไม่มีอะไรครับคอนเซ็ปต์ผมก็คือ อยากจะ อยากจะให้ คน ได้แบบว่าเหมือนหิ้วงานศิลปะไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
อ๋อ
แค่เท่านั้นเอง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค เอ้ยแต่ว่าผมว่าโอเคนะมัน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 กลายเป็นแบบ
เออเออเออ
art traveler ของมันที่มันได้เดินทางตามมันด้วยตามไปด้วย
อ่าใช่ แล้วก็แต่ละใบเนี่ยที่แต่แต่ละใบที่ทำมาเนี่ย
อ่า ครับ
ผมก็ต้องคัดสรรมาเหมือนกันนะว่าอันนี้เหมาะสำหรับทำกระเป๋าไหม บางบางบางอันมันเป็นรูปทรงแล้วมันมาเป็นกระเป๋าอาจจะไม่อาจจะไม่
ไม่ได้เข้าไม่ได้แบบว่า
เอ่อมันก็ไม่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคเจ๋งเลย อ่างั้นเดี๋ยวทำมาตรงกันก็ถ้าบอกว่าตอนนี้ ก็ก็ก็ได้เริ่มแบบสร้างสรรค์งานแล้วจนออกมาเป็นสื่อให้คนได้เริ่มเห็นแล้วมันเป็นความรู้สึกยังไงบ้างอันนี้ผมถามในฐานะที่เป็นคนเริ่มทำงานแล้วครับ พอณเวลาที่คนเริ่มมาเจอมาเห็นเนี่ยเป็นไงบ้างผลตอบสนองเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
เรื่องผลตอบสนองนี่ผมก็ ผมผมแค่รู้สึกว่า ผมทำงานออกมาแล้วก็ได้มาแสดงงานก็เท่านั้นเองครับ
แค่นี้มีความสุขแล้ว
แค่แค่นั้นก็มีความสุขคือไม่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 ได้คิดไปมากไปกว่าที่ คนดูจะ เอ้ยรู้สึกยังไงอะไรเนี่ยมัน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 ควรจะต้องจบแค่ผมทำงานแล้วก็พยายามให้คนเห็นได้มากที่สุด
อ่า ทำงานเสร็จ
ก็เท่านั้นแหละครับ
อืม ไอ้นั้นแค่นั้นก็ก็สุดแล้วแต่เราผมอะแล้วเอออ่า
เออ เออ แต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะความความรู้สึกผมจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ
เฮ้ยมันเปลี่ยนไปอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าเป็นตามตอนนี้เพราะเพราะคุณบอยทำทำด้วยอารมณ์และความรู้สึกในการทำงานอยู่แล้วนั้นเราจะถามว่าตอนนี้หลังจากนี้ไปมีโปรเจกต์งานอะไรอยู่ที่คิดในใจหรือว่าอยากจะมีตรงไหนที่อยากทำอยู่บ้าง
เออ ก็ ก็ยังมี พอไอ้ชุดเนี้ยผมก็ยังทำงานอีก หลังจากชุดเนี้ย
ครับ
หลังจากชุดนี้จบลงเนี่ยเมื่อต้นปีที่แล้วผม
ครับ
เมื่อกลางปีที่ผ่านมาผมก็มีเป็นงานสีสันกลับขึ้นมาใหม่แล้ว
อืม
กลับขึ้นมาใหม่เป็นสีสัน หนึ่งชุดได้มาหนึ่งชุดไปแล้วจบแต่ก็ยังไม่เคยแสดงที่ไหนฮะ
อืม ฮะ
แล้วก็หลังจากผมทำงานไอ้ชุดนั้นเสร็จผมก็มีชุดไอ้คอลลาจอีกชุดหนึ่ง
อืมอืม
เพิ่งจบไปแล้วก็ยังไม่ได้ทำงานชิ้นต่อไปแล้ว
โอ้ยทำงานต่อเนื่องเหมือนกันนะ
เออเออผมผมจะทำงานเยอะมากก็ทำแทบทุกวันอะ
อืม
ตั้งแต่สองสามปีที่แล้วก็คือทุกวันไม่มีวันหยุด
พอได้เริ่มต้นมาแล้วก็ยิงยาวเอ้ยแต่ว่าดีฮะ
เออเออ ใช่ใช่ครับ
บางคนผมว่าทำมาต่อเนื่องยาวๆมันอีกเรื่องหนึงแต่ว่าบางคนเถอะพอได้เริ่มเจอตัวมันก็เหมือนที่ไอ้มันพรั่งพรู
อ่าเป็นไปได้เออ
ได้ ได้แสดงออกมาเนี้ย
แต่ตอนนี้มันก็เริ่ม ดาวน์ลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นตามช่วงโอ้ยงั้นขอบคุณมากเลยที่ได้ข้อมูลวันนี้คือในงานของคุณบอยในวันนี้เราจะได้เห็นเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าตัวงานเป็นยังไงบ้าง
เช่นกันครับ ครับ
แบบเนี้ยติดติดในบ้านโคตรสวยเลยอะ
ใช่ แล้วก็
เรียงกัน
อาจจะไม่ต้องสงสัยนะครับ
อ่า
เพราะว่าเป็นงานขาวดำ ก็เวลาดูก็มันก็ค่อยๆมืดลงเหมือนในที่คุณเห็นในจอเห็นไหม
เดี๋ยวผมไปปรับวิดีโอให้สว่างขึ้นได้
มันค่อยบางๆ
ตอนนี้เราไม่ไฟ
<laughs> ไฟพอดีไฟแรง
คือไม่ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้ว อ่าแล้วสามารถติดตามคุณบอยได้ที่ทางไหนบ้าง
<laughs> ก็ทาง Facebook ได้อย่างเดียวครับ
Facebook อ่า Facebook อะไรครับ
มี Facebook ชื่อว่าวรัญญูอั๋นประเสริฐนะครับ
เดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลไปตรงนี้ให้นะฮะว่าว่าเป็นไงวรัญญูอันประเสริฐ
ขอบขอบพระคุณมาก ครับผม
นะครับแล้วก็ออกมีที่ทางเดียวเลยไหม ไอ จี อะไรไม่มีแล้วมีตรงอื่นไหม
ก็น่าจะทำเดียวเลย
เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวใส่ข้อมูลให้แล้วตามกันให้ได้
ต้องขอบพระคุณมากนะครับนะฮะ
นะโอ้ยขอบคุณคุณบอยมากนะครับที่ให้ข้อมูลในวันนี้ทำงานต่อแล้วผมตามชมผมชอบ
เช่นกันครั บ ได้เลยครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมไม่ค่อยปรับวิดีโอให้สว่างขึ้นได้